20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันนะคะ หลายคนเนี่ยก็ต้องมีการเดินทางกลับไปเลือกตั้งกันที่ภูมิลำเนาของตนเองนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะคะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมค่ะ เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัย และรักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งอบจ.ที่จะถึงนี้ค่ะ วันนี้ช่วง 13:30 น.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ซึ่งได้มีการประชุมกันผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และได้กำชับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆ หลากหลายด้านหลากหลายมิตินะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือให้มีการติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวและเฝ้าระวังบุคคลหรือว่ากลุ่มที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุความรุนแรง และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งระหว่างผู้สมัคร หรือว่าเกิดเหตุประทุษร้ายต่างๆ ที่มีการกระทำผิดกฎหมายค่ะ รวมถึงต้องมีการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยเฉพาะการจัดการจราจรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการรักษาความปลอดภัยที่อยู่ประจำหน่วยค่ะ และต้องมีชุดเคลื่อนที่เร็วในการระงับเหตุการขนย้ายบัตรเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ให้มีเหตุการณ์รุนแรงหรือว่ากระทบต่อการเลือกตั้ง ต้องมีการสนับสนุนการปฏิบัติตามที่กกต.และกกต.จังหวัดได้มีการร้องขอ รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ข้อห้ามหรือว่ากฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจและปฏิบัติตามกฎหมายค่ะสุดท้ายก็คือกำชับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจและกรอบของกฎหมายที่กำหนด รวมทั้งให้การวางตัวเป็นกลาง ทั้งนี้ค่ะขอความร่วมมือประชาชนนะคะ ให้ปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมาย หากพบเห็นผู้กระทำความผิด สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่หมายเลข 191 หรือว่าโทรมาร้องเรียนนะคะ ที่สายด่วน 1599 และสามารถแจ้งเข้าไปได้ที่ แอปพลิเคชัน Police I Alert You ค่ะ
การประชุมเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่ง ทางกกต.ได้จัดให้ขึ้นให้มีในวันที่ 20 ธันวานะครับ วันนี้ก็ถือว่าทางตำรวจเราก็จะซักซ้อมการปฏิบัตินะครับ ทั่วประเทศว่าณขณะนี้เรามีความพร้อมขนาดไหนนะครับ ในการที่ได้เคยออกสื่อสั่งการไปนะครับ ว่าให้มีการเตรียมความพร้อมทั้งชุด รปภ.หน่วยเลือกตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ การขนหีบบัตรต่างๆ แล้วก็การ ข้อกฎหมายต่างๆที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับว่าขณะนี้ เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วนะครับเตรียมพร้อมในวันที่ 20 แล้วหรือยังนะครับข้อกังวลก็คิดว่าเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งของท้องถิ่นทั่วประเทศในเวลาเดียวกันนะครับอาจจะมีการทำผิดกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพรบเลือกตั้งของสภาท้องถิ่นนะครับซึ่งเราก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปประชาสัมพันธ์ไปเตือนก่อนแล้วก็ถ้ามีการดำเนินการทำผิดกฎหมายแล้วก็ต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจังนะครับให้ตำรวจวางตัวเป็นกลางให้กับทุกฝ่ายนะครับในภาพรวมนะครับวันนี้ก็จะมาเจาะลึกการข่าวด้วยนะครับว่าจากการข่าวของแต่ละพื้นที่ก็ดี จากการข่าวของสันติบาลก็ดีนะครับขณะนี้มีพื้นที่ไหนที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษที่จะไม่ให้มีเหตุ ก่อเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเช่นการประทุษร้ายต่อ ชีวิตและร่างกายต่อกันอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมา ย้ำเตือนกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
จะต้องมีการระดมกวาดล้างพวกซุ้มมือปืน
มีครับก็เรามีแผนระดมกวาดล้างอยู่แล้วครับแล้วก็ก่อนเลือกตั้งนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาดูเรื่องสถานการณ์ด้านการข่าวต่างๆนะครับว่าที่ไหนที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ เรื่องการจราจรเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของ การดูแลนะครับประชาชนในการใช้สิทธิ์ต่างๆในวันดังกล่าวนะครับแล้วก็เราก็จะมี ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เตรียมความพร้อมแล้วเราก็พยายามจะจัดชุดตำรวจเนี่ยให้อยู่ คนละชุดที่เราต้องมาดูแลในภารกิจอื่นด้วยนะครับแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ดูแลมีเจ้าที่ดูแลเรียบร้อยแล้วก็มีชุดขึ้นที่เร็วคอยดูแล